ค่ะเราสองคนนะคะก็มาบอกข่าวดีให้กับทุกคนนะคะเราสองคนก็กำลังจะมีน้องค่ะ
ค่ะ ใช่
ใช่แล้วก็เป็นคุณหมอนะคะจาก NAC Clinic ค่ะที่เป็นคนทำน้องให้เราสองคนค่ะ
ใช่ค่ะคุณหมอมอน
อ่า
ทำให้เราเห็นเลยว่าข้อดีของการฝากไข่คือมีเยอะจริงๆถูกไหมคะ
อืม เยอะจริงมากๆนะคะสำหรับใครที่ยังอายุไม่ถึง30นะคะให้ตระหนักถึงตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ว่าจริงๆการมีลูกอ่ะไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างตัวบีเองก็ประสบกับปัญหากับบีเองว่าแบบ มีลูกไม่ได้ง่ายจริงๆค่ะกว่าที่เราจะมาถึงวันนี้แล้วก็มีน้องคนที่สองอะค่ะบีก็กระตุ้นไข่มาถึง11ครั้งส่วนน้องแอร์ก็
ค่ะ
เยอะมาก5 ครั้งพี่บีเยอะมาก11ครั้งคือเยอะมาก
เหมือนกัน
อย่างบางคนเองจะกลัวมากๆกับการมาปรึกษาคุณหมอเรื่องแบบนี้แบบกลัวเจ็บกลัวเยอะกลัวหลายขั้นตอนอะไรแบบนี้
จะบอกว่าที่นี่คุณหมอมอนน่ารักมากๆแล้วก็คุณหมอมอนตั้งแต่แอร์มานะคะคือเหมือนเป็นพี่สาวแอร์คนหนึ่งนับเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งไปแล้วก็คือไลน์หากันคือเขาดูแลแบบพิเศษดูแลต่อคนเนอะเป็น personalize คือไม่ต้องกลัวเลยคุณหมอน่ารักเราไม่มีอะไรเจ็บเลย
แล้วพี่เองบอกว่า ติดต่อคุณหมอเกือบ24 ชั่วโมงเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะไลน์หาจริงๆไลน์หาทุกอย่างหมอกินได้ไหมคะอุ๊ยแบบปวดท้องนิดนึงคืออะไรที่ไร้สาระก็ส่งหาหมอใช่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเกรงใจหมอจังเลย
อ๋อเหรอ
ก่อนหน้านี้เรื่องพวกนี้มันดูเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับสาวๆเนอะแต่คือตอนนี้เอาจริงๆก็คือเราตระหนักแล้วว่ามันแบบใกล้จริง
ค่ะ
จริงๆเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยนะคะสำหรับตัวบีเองเพราะว่าในรุ่นราวคราวเดียวกับบีอะค่ะส่วนใหญ่ก็มีปัญหาตรงนี้เพราะว่ามีลูกยากด้วยอายุด้วยแล้วก็ด้วยสมัยนี้บางทีก็แต่งงานช้าไม่ได้วาง
ใช่
plan ที่เราแบบว่าจะวาง plan ระยะยาวในการมีครอบครัวหรือว่ามีลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนเนาะอาจจะต้องแบบว่ารีบวาง
ใช่
plan หน่อยแล้วก็ถ้าอยากมีลูกก็อาจจะเก็บไข่ไว้ก่อนก็ได้ถ้ายังหาชายหนุ่มหรือว่าสามีในอนาคตไม่ได้ก็มาเก็บไข่ไว้ก่อน
ไม่เป็นไรใช่
ไม่เป็นไร แล้วก็นึกถึงสามีเอาไว้แล้วเดี๋ยวสามีตามมาค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างของพี่บีเองครั้งนี้ยังไงบ้างคะน้องมาแล้ว
อืม
ก็ดีใจมากค่ะที่น้องมาแล้วอะค่ะเพราะว่าครั้งเนี้ยบีก็กระตุ้นไข่ประมาณ4-5ครั้งเหมือนกันกว่าจะได้ตัวอ่อนที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็เป็นการทำ
ค่ะ
ICSI ที่ใส่ตัวอ่อนเข้าไปเราก็ต้องลุ้นทุกขั้นตอนจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็แล้วแต่คือที่เห็นไปออกรายการหรือว่าที่ไปทำงานอยู่ก็คือตอนนั้นก็คือมีน้องแล้วอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามไปค่ะก็เพื่อสู้แล้วก็ท้องนี้ก็แพ้หนักมากค่ะ
สู้มาก
ตอนที่มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะในฐานะคุณแม่จะเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วค่ะ
<laughs>
ก็ตอนที่มาแล้วก็มาตรวจเลือดที่นี่แหละค่ะแล้วก็ วันนั้นสามีไม่ว่างมาด้วยแล้วก็มาคนเดียวแล้วพอคุณหมอบอกผลตรวจเลือดก็ร้องไห้ค่ะ
อ๋อ
เออก็ คือมันจะเป็นช่วงที่เซนซิทีฟหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรารอมานานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับน้องคนที่สองถึงว่าเราจะผ่านคนแรกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบีก็รู้สึกดีใจแล้วก็ เออก็พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอก
ต้องระวังอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมแม่ท้องนี้
ท้องนี้เหรอคะท้องนี้ก็ คือตอนนี้เราก็มีงานเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะไปทำงานเพราะว่าเรารับปากเอาไว้แล้วใช่ไหมคะก็หลังจากนี้ก็คงจะขอพักแป๊บหนึ่งอะค่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนท้องนี้คือพูดจริงๆคือ แพ้หนักมากคือหมายถึงว่าทานอะไรไม่ได้เลยก็คือหมายถึงว่าตอนประมาณ6 โมงเย็นนี่ก็จะเป็นช่วงของการอาเจียนค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือจะอาเจียนหนักมากแล้วก็ขมคอแค่กลืนน้ำลายไปก็ยังแบบเป็นกลิ่นขมคอค่ะก็เลยแบบเอยหนักเหมือนกันค่ะ
เออเออเออ
แต่ตอนท้องแรกเราไม่แพ้ใช่ไหม
อย่าง
ท้องแรกก็แพ้ค่ะแต่ว่าเหมือนท้องเนี้ยพอเราอายุเยอะมากขึ้น
อืม
แล้วเหมือนร่างกายเราเหมือนถดถอยลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบร่างกายเหมือนไม่ค่อยสู้ด้วยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วการด้วยมีคนอีกคนแรกด้วยมันยากไหมกับการที่แบบโอ้โหนี่ก็ท้อง
ก็ต้องขอขอบคุณสามีนะคะที่ <laughs> ผ่านทางกล้องว่าช่วยดูลูกช่วงนี้ค่ะสามีก็ช่วยดูลูกช่วยอุ้มลูกช่วยอ่านนิทานให้ลูกแล้วก็ช่วยอุ้มลูกเวลาที่แบบอยู่บนห้องแล้วลูกอยากลงข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามีก็คอยช่วยดูด้วยค่ะ
เราต้องคุยกับคนแรกเยอะไหมอ่ะเพราะด้วยความที่แบบเนาะมีห่างกันเยอะด้วย
แล้วอย่างตัวเราล่ะ
ก็ ห่างจากคนแรกก็น่าจะประมาณ3 ปีอะค่ะก็บอกเขาว่าเขามีน้องเขาก็รู้อะค่ะเขาก็จะมาลูบท้อง
อืม
ก่อนเช้ากับเย็นแล้วก็มาหอมแก้มมาคิสน้องที่ท้องอะค่ะ
ไม่มีน้อยใจใช่ไหมแม่อุ้มไม่ได้
เขาเข้าใจนะคะเหมือนเด็กเขาเข้าใจเขาก็บอกว่าเอ้ยหมามียังอุ้มไม่ได้อะไรเงี้ยหมามีมีน้องอยู่ที่ในท้องอะไรเงี้ยค่ะเหมือน
ว่าท้องนี้ถือเคล็ดไหมคะถือเคล็ดไหมเคล็ด
ถือเคส
ใช่เดือนสามบอก
3 เดือนค่อยบอก
3 เดือน
เออถือเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราอะเป็นคนมีลูกยากจริงๆเราก็อยากจะบอกข่าวทุกคนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า อย่างที่บอกไปกว่าจะมีลูกได้แล้วก็กว่าจะท้องอ่ะคือมันลุ้นทุกขั้นตอนจริงๆนะคะในการทำอิกซี่อะค่ะถ้าคนที่มีลูกยากหรือแบบคนที่ไข่น้อยก็จะรู้เลยว่าแบบ มันลุ้นแบบไม่รู้จะลุ้นยังไงทุกขั้นตอนจริงๆก็เลยถือเคล็ดนิดนึงค่ะ
อย่างเรื่องเพศเองสามารถบอกได้เลยไหมคะ อย่างเรื่องเพศเอง
อ๋อเพศใช่ไหมคะก็
หรือว่ารอลุ้นหรือว่าไงคะ
บอกได้หรือยังคะ
บอกไหม
รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้น
รอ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 
รอลุ้นนะคะรอลุ้นค่ะ
อ่า
แต่ก็เป็นเพศที่แบบว่าอยากได้อยู่แล้ว
น่าจะรู้กันอยู่อย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบ
เอออย่างลูกเองคนแรกเองคุณสาดูแลอย่างตัวเราเองนะคะต้องการการดูแลยังไงบ้างคะพี่บี
เออสามีก็เข้าใจมากๆเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าแบบฮอร์โมนด้วยเราด้วยอะไรเงี้ยก็คือจริงๆอ่ะก็คือถ้าพักอยู่บ้านนี่คือนอนทั้งวันเลย
อ่าฮะ
สามีก็จะคอยมาถามว่าเออแบบโทรมาถามว่าเป็นยังไงอาการดีขึ้นหรือยังแล้วก็สามีก็จะคอย สั่งอาหารให้ค่ะตอนเช้าตอนเย็นอะไรเงี้ยค่ะในระหว่างที่เขายังไม่ไปทำงานแล้วก็กลับมาจากบ้านค่ะ
พอท้องสองเลยคุณสามีเปย์หนักกว่าเดิมไหมแม่
โอ้ยอยากให้เปย์เหมือนกันนะ <laughs> ยังเลยค่ะก็ยังเลยค่ะเพราะว่าเพิ่งเริ่มค่ะ
ภารกิจของพระแม่บีบติกานี่ต้องหยุดไปก่อนไหมคะ
ภารกิจยังไม่หยุดนะคะยังไม่เสร็จสิ้นค่ะ
เออ
ยังมีน้องๆทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะคะ
อ่า
เข้ามาอย่างล้นหลามนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะถึงจะมีน้องถึงจะท้องนะคะแต่ภารกิจเราจะไม่หยุดค่ะ
อ่าฮะ หลายคนจับไปที่แม่อั้มพัชราภา
ค่ะ
ภารกิจนี้ใหญ่หลวงไหมคะ
โหยใหญ่หลวงมากๆเลยค่ะ
<laughs>
ภารกิจนี้ใหญ่หลวงแบบมากๆเลยค่ะของพี่อ้ำใช่ไหมคะเราก็ต้องตอนนี้กำลังคัดสรรค่ะต้องคัดสรรก่อนแล้วก็ต้องสเกลก่อน
ค่ะ อ่าฮะ
อย่างดีค่ะก่อนที่เราจะแนะนำให้แม่อ้ำนะคะ
เกณฑ์แรกในการคัดคืออะไรอะคะ
มีผู้เข้ารอบบ้างหรือยังคะ
โอ้ยตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีผู้เข้ารอบนะคะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
แต่มีคนไดเรกมาหาใช่ไหมขอสมัครให้ช่วยแนะนำ
อ่า มีค่ะมีค่ะ
อ่าอ่า
พี่อ้ำเขามีเคาะแบบคุณสมบัติอะไรพิเศษ
โอ้ยพี่อ้ำก็ ไม่มีค่ะพี่อ้ำไม่ได้มีคอค่ะพี่อ้ำก็ ก็น่าจะยังไม่มีคอแต่ว่าตัวบีคิดว่าก็ต้องหาคนที่แบบว่า อบอุ่นเนอะเป็นผู้ใหญ่
อ่า
อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแจ็คกี้ชการีนล่ะคะยังไงคะคนนี้ยากไหมคะ
<laughs> ก็ยากเหมือนกันนะคะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคะเขาได้ไปต่อไหมคะหรือว่ายัง
<laughs>
ไปต่อไม่ไปต่อสงสัยต้องไปถามเองนะถามเจ้าตัวเองว่าสรุปแล้วอ่ะแจวเรือไปต่อหรือเปล่า
อ่า อ่าคือเราดันเต็มที่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะเราเสร็จสิ้นหน้าที่ในช่วงแรกแล้วนะคะ
อ่า
อ่า
แล้วภารกิจต่อไปมันคืออะไรคะ
ภารกิจต่อไปเหรอคะก็จะมีน้องคนต่อต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ที่เราจะต้องแบบว่าเอาให้เสร็จสิ้นสักที
อ่า
แจ็คกี้นี่ถ้ายังไม่เสร็จสิ้นนะคะเราก็จะต้องหาให้ได้ค่ะ
คือต้องเปลี่ยนคนให้เขาเลย
ต้องให้ได้ค่ะต้องให้
ไม่ได้เปลี่ยนคิวไปอยู่ต่อท้ายไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแจ็คกี้ยังเป็นเบอร์หนึ่ง number one ในใจพี่อยู่ค่ะ
<laughs> เออทำให้เขามีหวังนะครับแบบนี้
แจ็คอย่าเพิ่งหมดหวังกับพี่นะพี่ก็ยังไม่หมดหวังในตัวแจ็คนะจ๊ะ
เออ โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ